สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาอธิบายการตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ค่ะ การตั้งชื่อวิทยาศาสตร์มีหลายระดับ เช่น ระดับวงศ์ ระดับสปีชีส์ โดยในระดับสปีชีส์จะตั้งชื่อด้วยระบบทวินาม จีนัส ระบบการตั้งชื่อและการเขียนดังนี้ ประกอบด้วย 2 ส่วน คำแรกเป็นชื่อสกุล ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ นอกนั้นใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็ก คำระบุชนิด คำหลังเป็นคำระบุชนิด ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ นอกนั้นใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็ก อังกฤษตัวอักษรพิมพ์เล็ก ใช้ภาษาละตินเป็นภาษาในการตั้งชื่อ เนื่องจากเป็นภาษาที่ตายแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความหมายอีก จึงทำให้ความหมายของชื่อยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เขียนหรือพิมพ์ให้มีลักษณะแตกต่างจากอักษรอื่น เช่น พิมพ์ด้วยตัวเอนตัวหนา หรือขีดเส้นใต้ เส้นไม่ต่อกันระหว่างคำนำหน้าและคำหลัง และให้เลือกใช้เพียงวิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้น หากต้องการใส่ชื่อผู้ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ ให้ใส่หลังคำระบุชนิด โดยให้ใช้ตัวอักษรปกติไม่ต้องเขียนตัวเอนตัวหนาหรือขีดเส้นใต้ ในกรณีของผู้ตั้งชื่อเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เขียนเป็นตัวย่อเช่น L เป็นชื่อย่อของลินนิส แต่ถ้าชื่อสกุลของผู้ตั้งชื่อสั้นให้เขียนชื่อเต็ม เช่น เครบ เคอร์ คุส ซึ่งวิธีการเขียนชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องดูได้จากตัวอย่างได้เลยค่ะ